ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้ากันแล้วนะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม พี่เจียฉีระวัง เรียบร้อย สตรีศักดิ์สิทธิ์ โอ้ย จ้วงได้ดีเลือดออกเยอะเลย ไอ้ชั่วแกมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย แกจ้วงของแกเองมาด่าฉันได้ไงไม่น่าด้านเกินไปหน่อยเหรอ ฮึ ไม่เป็นไรนะฉันอยู่นี่เธอไม่เป็นไรหรอก ปิงฟาน พี่เจียฉีหน้าแดงแป๊ดเพราะว่าชอบพี่ปิงฟานใช่ไหมคะ ไปหาพนักงานบนเครื่องบินกันเถอะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องแจ้งพวกเขาก่อน อุ้ย ปิงฟานถ้ายังมีน้ำใจอยู่บ้างก็ช่วยฉันหยุดเลือดหน่อยเถอะค่ะ รออีกครึ่งวันเธอก็ไม่ตายไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ระดับพลังของเธอสักหน่อย คุณ ขอโทษนะครับสตรีศักดิ์สิทธิ์ผมมันไร้ประโยชน์ แต่ว่าสมิธ ผมจะไม่ยอมให้ไอ้พวกลิงเหลืองสกปรกพวกนี้มาดูหมิ่นคุณได้ ขึ้นไปหาพระเจ้าด้วยกันเถอะครับ อาเมน ผมรักคุณนะครับต่อให้ตายไปแล้วผมก็ยังรักคุณ อีบ้าไม่ต้องมารัก ฉันไม่อยากตายไปกับแก สตรีศักดิ์สิทธิ์ทำไม ทำไมถึงพูดร้ายพูดทำร้ายจิตใจผม ระเบิด แย่แล้ว ไปเตรียมอุปกรณ์โดดร่มด่วน รองกัปตัน ใช้สมองก่อนค่ะ อุปกรณ์โดดร่มที่มีมันไม่เพียงพอกับทุกคนบนเครื่องบินนะคะ ทำไงดี ทำยังไงดี ฉันยังไม่ได้เขียนพินัยกรรมเลย หืม แก จะทำอะไร จะทำอะไร ปล่อยนะโว้ย ตูม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม